สวัสดีทุกคนนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาพูดถึงเรื่องกบกัน กบที่ว่านี่ก็ไม่ใช่กบที่ไหนนะ ก็เป็นกบที่มาจาก Final Fantasy 9 ช่วงหนึ่งของในเรื่องซิดก็กลายเป็นกบนะ นอกจากเนื้อเรื่องแล้วกบก็ยังมีความสำคัญก็คือมินิเกมจับกบ ซึ่งจะทำให้เราได้ gasto flork ซึ่งเป็นอาวุธสุดยอดของ quina แฟนๆ Final 9 น่าจะทราบเป็นอย่างดีนะครับว่าการจะได้อาวุธสุดยอดของ quina มา ก็ต้องจับกบให้ได้ 99 ตัว แล้วก็สู้กับอาจารย์เควลของเขา ตามตรรกะหรือว่าระบบการออกแบบเกม RPG ทั่วไปนะครับ สิ่งที่เรียกว่าอาวุธสุดยอดเนี่ย มันก็ย่อมจะได้มาในช่วงท้ายๆเกม Final 9 ก็ไม่แตกต่างกัน เพราะฉะนั้นการสู้กับอาจารย์เควลในช่วง late game แล้วเนี่ย ดูเหมือนจะไม่ได้เป็นปัญหามากมายเท่าไหร่ สิ่งที่เป็นปัญหาเนี่ย ดูเหมือนจะเป็นการจับกบยังไงให้ได้ 99 ตัวมากกว่า พูดกันอย่างตรงไปตรงมาที่สุดเลยนะครับ ก็คือตัวละครอย่าง quina ไม่ได้เป็นตัวละครที่เก่งกาจอะไรมาก แถมยังเป็นสายมนต์น้ำเงินนะครับ ซึ่งสายนี้ก็ถูกมองข้ามมาตลอดเวลาในการเล่นเกม Final Fantasy หลาย ๆ ภาคอยู่แล้ว และอาวุธสุดยอดของ quina อย่าง gasto flork เนี่ย เวลาไปใช้งานจริง ๆ มันก็ไม่ได้มี damage รุนแรงอะไรมาก แถม skill ที่ฝังอยู่ในอาวุธ ก็ยังเป็น skill เดียวกับที่มีอยู่ทุกอาวุธของ quina อยู่แล้วด้วย เพราะฉะนั้นบางทีก็ไม่ได้แปลกอะไรนะครับ ที่หลายคนดูข้อมูลแล้วจะไม่อยากเก็บอาวุธสุดยอดของตัวละครนี้ ได้มาอาวุธก็ไม่ได้ดีมากเท่าไหร่ แล้วเราก็อาจจะไม่ได้ใช้ตัวละครนี้ด้วยซ้ำ แล้วอาวุธสุดยอดของตัวละครแบบนี้มันจะไปหายากอะไร มันจะหายากมากกว่าอาวุธสุดยอดของพวกพระเอกอย่างซีดานเหรอ ไม่ต้องห่วงไปนะครับ ทางค่ายสแควร์เขาไม่เคยทำให้เราผิดหวัง มีไอเทมมากมายนะที่กว่าจะได้มาต้องลำบากแสนสาหัส แต่ว่าประโยชน์ในการใช้งานเนี่ยแทบจะไม่มีเลยนะครับ เราเห็นกันมานักต่อนักแล้ว เกริ่นมาถึงขนาดนี้แล้วเนี่ยสำหรับคนที่ไม่เคยเก็บอาวุธชิ้นนี้ ตอนนี้ก็น่าจะมีความเข้าใจไปในทิศทางเดียวกันนะครับว่าอาวุธชิ้นนี้เก็บยาก คำว่ายากเนี่ยก็ไม่ถูกต้องซะทีเดียวนะ อาวุธชิ้นนี้มันก็ไม่ได้เก็บยากอะไร เพียงแต่ว่ามันต้องอาศัยความอดทนแล้วก็ระยะเวลา ระยะเวลาที่ว่านี่มันนานเท่าไหน ก็นานมากถึงโคตรจะนานเลยนะครับ คาดว่าหลายคนน่าจะมีประสบการณ์ตรงเกี่ยวกับปัญหาการจับกบมาด้วยตัวเองบ้างนะครับ เพราะว่าช่วงแรกของการจับกบเนี่ย ถ้าเราเริ่มทำมินิเกมเมื่อไหร่ เราก็บินไปที่คูมาแล้วก็เข้าไปจับกบ กบมันก็อาจจะกระโดดไปทางนู้นทางนี้บ้าง ก็อาจจะมีความยากลำบากสักนิดนึง แต่มันก็ไม่ได้เกินความสามารถเราเท่าไหร่นะ บึงน้ำคูมาที่เราสามารถเข้าไปจับกบได้ในโลกไกอาหรือว่าโลกของ Final 9เนี่ย จะมีทั้งหมด 4 จุด แต่ละจุดมีกบ 8 ตัวนะครับ ถ้าเราจับครบ 4 บึงเลยเนี่ย ก็คูณง่ายๆ 8 4 32 ดูไม่น่าจะมีปัญหานะ เพราะว่า 32 ตัวเนี่ย มันก็ประมาณเศษ1ส่วน3ของ process ทั้งหมดจาก 99 อยู่แล้ว เดี๋ยวเราก็ไปจับเพิ่ม ก็น่าจะได้ครบ 99 ไม่น่าจะใช้เวลานานอะไร เพียงแต่ปัญหาจะเริ่มบังเกิด ก็หลังจาก 32 ตัว หรือว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราจับกบไปครบ 4 บึงแล้วนั่นแหละ ซึ่งปัญหาที่มันจะเกิดขึ้นมาเนี่ยมันก็แสนจะธรรมดาแล้วก็ basic มากๆนะครับ ก็ในเมื่อเราจับกบไปหมดทั้ง4บึงแล้ว บึงมันก็ว่างเปล่า แล้วเราจะไปหาจากไหนมาเพิ่มให้มันครบ 99 ตัว แน่นอนว่า mechanic ของเกมเนี่ยกบสามารถ respawn แล้วเราก็จับเพิ่มจนกว่าจะครบ 99 ได้ เพียงแต่ว่าบางคนก็รอให้มัน respawn เดินออกไปหาของไปทำนู่นทำนี่ไปปราบบอสไปเก็บเลเวล อีก1ชั่วโมงกลับมา บึงยังว่างเปล่าเหมือนเดิมไม่เปลี่ยนแปลง อีก2ชั่วโมงกลับมา มีลูกน้ำว่ายกันอยู่2ตัว อีก 3-4 ชั่วโมงกลับมา มีลูกกบ2ตัวให้เราจับเพิ่มแค่นั้นเอง แล้วเมื่อไหร่มันจะครบ 99 ตัวสักที เนี่ยแหละมันก็เลยทำให้หลายคนกว่าจะจับกบได้ครบ 99 เนี่ย ใช้เวลาไปเป็น 10 หรือว่า 20 กว่าชั่วโมงก็มีนะครับ เพราะฉะนั้นความท้าทายแล้วก็ความยากในการจับกบเนี่ย มันก็คือคำถามที่ว่า เมื่อไหร่กบจะ respawn ให้เราจับเพิ่มสักทีหนึ่ง ซึ่งเรื่องนี้มันถูกทิ้งไว้เป็นปริศนามานานเกือบๆ 20 ปีนะครับ แต่ปัจจุบันนี้มีคำตอบให้แล้ว และเราจะไปไขคำตอบนั้นกัน ก่อนจะเริ่มกันยังไงผมขอออกตัวไว้ก่อนนะครับว่าผมจะไม่อธิบายแบบว่าละเอียด เพราะว่าผมอ่าน paper ทั้งหมดของการจับกบแล้ว mechanic ค่อนข้างซับซ้อนเกินไปนะครับ คือจะให้พูดมันก็ได้ แต่ผมคิดว่าคนส่วนใหญ่น่าจะไม่รู้เรื่องอยู่ดี มันไม่ค่อยจะมีประโยชน์เท่าไหร่ คืออาจถ้าใครอยากรู้จัดให้สักนิดนึงได้อยู่เหมือนกันนะครับ คือมันจะเป็นแบบนี้นะ นี่นะครับ คือจริงๆมันจะมีเวลาทั้งแบบว่า minimum maximum แล้วก็เราจะต้องดูว่าในเกมเนี่ยใน 1 วินาทีเขาคิดเป็นกี่ tick อะไรแบบนั้นนะครับ ซึ่งมันก็จะไปเป็นค่าพวก hex editor ต่างๆของเกมแบบนี้เห็นไหม มันก็คล้ายๆกับสูตร action replay นั่นแหละ ซึ่งถ้าเราแปลงค่าพวกนี้ได้นะครับ ถ้าเราอ่านมันออกอ่ะ มันก็จะได้ value มา พอได้ value มาปุ๊บเนี่ย มันก็จะบอกได้เลยว่า value เนี้ยมันเท่ากับเวลากี่นาทีกี่วินาทีเห็นไหม แบบว่าเป๊ะๆเลย จริงๆมันก็มี formula ในการคำนวณนะครับเนี่ย ถ้าเราใช้ formula พวกนี้เป็นเนี่ย เราไปใส่สูตร formula เนี่ย ก็จะคำนวณออกมาได้เป๊ะๆเหมือนกัน คืออย่างที่เห็นว่า ถ้าให้อธิบายจาก paper เนี้ย คนที่เข้ามาดูอ่ะ ผมเชื่อว่าคนส่วนมากน่าจะเรียกว่างงกันตาแตกแน่นอน เพราะฉะนั้นยังไงผมจะอธิบายที่เรียกว่าภาษาที่มนุษย์ส่วนใหญ่นะครับ เข้าใจกันน่าจะดีกว่านะ อะไรแบบนั้น แต่ยังไงจะเอาให้ครบถ้วนนะครับ แล้วก็จะทิ้ง Link ของ paper นี้ไว้ให้ละกัน เผื่อใครจะอยากลองมาอ่านดูนะ ก็เป็นว่า <laughs> อย่าเพิ่งท้อ อย่าเพิ่งท้อ อย่าเพิ่งปิดคลิปกันแล้วกัน เดี๋ยวเราไปดูพื้นฐานแบบง่ายๆว่ากบมีกี่ชนิด มีแบบไหนบ้างนะ แล้วตอนที่เราเล่นจริงๆเนี่ย เราจะเล่นกันแบบไหน สิ่งที่เราควรทำนะเราควรทำอะไร แล้วสิ่งไหนที่ไม่ควรทำก็แล้วกันนะครับ มาทำความรู้จักกับกบกันก่อนนะครับ เราจำเป็นจะต้องรู้นะว่าในแต่ละสถานการณ์น่ะ เราควรจะจับกบชนิดไหน และไม่ควรจะจับกบชนิดไหน กบมีอยู่ด้วยกัน 5 ชนิดนะ ด้านบนนะครับ ตัวสีดำเรียกกันว่า tadpole หรือว่าลูกน้ำ ถัดมาทางขวาเนี่ยก็คือ baby หรือว่า baby frog แถวกลางทางซ้ายนะครับก็คือกบตัวเมีย กบตัวเมียเนี่ยจะมีแถบสีดำๆอยู่ตรงกลาง แล้วก็ตรงขาจะมีสีแดงหรือว่าสีชมพู ที่อยู่คู่กันก็แน่นอนเป็นกบตัวผู้ กบตัวผู้จะไม่มีแถบนะ แล้วก็ตรงขาจะมีสีเหลืองๆหรือว่าสีเขียวๆ ส่วนด้านล่างนะครับเด่นสุดเลย เรียกกันว่า Golden Frog Golden Frog เนี่ยจะมีอยู่ได้แค่ตัวเดียวในโลก ขึ้นอยู่กับว่ามันจะไปปรากฏตัวอยู่ที่บึงไหน จริงๆแล้ว Golden Frog ก็มีเพศ ซึ่งเราไม่สามารถสังเกตได้ด้วยสายตา แต่ก็มีวิธีพิสูจน์นะครับว่ามันเป็นเพศอะไรกันแน่ ทำความรู้จักกับกบชนิดต่างๆไปแล้ว ต่อไปก็ไปดู mechanic ทางด้านเวลากันบ้างนะครับ เวลาของกบที่มันจะ respawn หรือว่าจะเกิดขึ้นมาใหม่เนี่ย มันใช้ mechanic เป็น time based หรือว่า real time มันเป็นยังไง ถ้าเอาให้เข้าใจง่ายๆนะครับ ลองเปรียบเทียบกับ Final Fantasy 7 ก็ได้ ใน Final 7 เนี่ยมีภารกิจที่อาจจะเกี่ยวข้องกับเวลาอยู่บ้างนะครับ ก็คือการผสมพันธุ์โชโกโบ แต่มันเป็นเวลาจำลองหรือว่าที่เขาสมมุติขึ้นมา ยังไงก็คือว่าถ้าผมผสมพันธุ์แล้วได้โชโกโบออกลูกมาเป็นตัวสีฟ้า และผมอยากจะเอาตัวสีฟ้าเนี่ยไปผสมต่อเพื่อให้มันได้สีที่มันดีขึ้นเนี่ย แต่เขามองว่ามันง่ายไปถ้าเราผสมต่อได้เลยอ่ะ แล้วมันอาจจะไม่สมจริงก็คือมันยังเล็กอยู่เลยอ่ะ เราจะไปผสมต่อเลยเหรอ มันก็แปลกๆ เขาก็เลยต้องสมมุติให้เราออกไปสู้นะครับประมาณ 3-10 ครั้ง แล้วก็เวลาที่เราจะออกไปสู้นี่แหละ เขาก็สมมุติว่าเนี่ยเราไปสู้ต้อง 3-10 ครั้งแล้วอ่ะ มันก็น่าจะนานอ่ะ เวลาก็คงจะผ่านไปสักระยะหนึ่งแล้ว เรากลับมาเมื่อไหร่ โชโกโบก็น่าจะเติบโตแล้วก็พร้อมที่จะผสมพันธุ์พอดี คือเขาสมมุติเอานะครับ แต่ใน Final 9 ไม่มีการสมมุติอะไรทั้งนั้นนะ Real Time หรือว่า Time Based นะครับ ยกตัวอย่างก็คือ ถ้าผมเข้าไปในคูมาแล้วก็จับกบ จากนั้นก็กดดูเวลาว่า ตอนนี้ผมเล่นไปแล้ว 25 ชั่วโมง 30 นาที แล้วคูมาที่ผมไปจับอ่ะ มันมีการตั้งเวลาเอาไว้ว่ากบจะ respawn ได้ก็คือ 4 ชั่วโมง เพราะฉะนั้นนะครับ จาก 25 ชั่วโมง 30 นาทีที่ผมจับกบเสร็จไปแล้วเนี่ย ไม่ว่าผมจะไปฟาร์มยังไง จะไปต่อสู้เป็นร้อยครั้งเป็นพันครั้งนะครับ ไปทำในเรื่องไกลขนาดไหน กบจะไม่ respawn ถ้าเวลายังผ่านไปไม่ถึง 4 ชั่วโมง ซึ่งมันก็จะเป็น 29 ชั่วโมง 30 นาทีนั่นเอง ก็ยังไม่หมดแค่นั้นซะทีเดียวนะครับ เพราะว่าเวลาที่อยู่ในคูมา มันจะไม่ถูกนับรวม ถ้าเราอยู่ในคูมานานเกินไปเราก็อาจจะต้องทดเวลาในคูมาเพิ่มเข้าไปด้วย เพราะฉะนั้นสิ่งที่ไม่ควรทำก็คือ ไม่ควรจะอยู่ในคูมาเป็นเวลานาน จับกบเสร็จรีบวิ่งออกมาเลยนะครับ และถ้าไม่จำเป็นเราก็ไม่ต้องเข้าไป นั่นแหละคือความรันทดแล้วก็ความยากลำบากของภารกิจจับกบนั่นเอง การจับกบที่ดีนะครับ เราไม่ควรจะจับ Golden Frog Golden Frog เนี่ยมันมีความพิเศษคือมันสามารถเร่ง process ต่างๆในแต่ละบึงอ่ะให้ไวขึ้นได้ ก็ขึ้นอยู่กับว่ามันจะอยู่บึงไหนนะ มันก็จะเร่งให้บึงนั้นนั่นแหละ Tadpole ลูกน้ำเราไม่สามารถจับได้อยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นก็ปล่อยมันไป ทีนี้เรามาคิดถึงหลักความเป็นจริงนะว่า ถ้าเราจับกบแล้วอยากจะให้มันเกิดขึ้นมาไวๆอ่ะ เราควรจะเหลือพ่อแม่มันเอาไว้ให้มันสืบพันธุ์ไหม มันก็จะเป็นอะไรแบบนั้นนะครับ เพราะฉะนั้น ภารกิจของเราเนี่ยก็คือจับกบแล้วก็เหลือพ่อแม่มันเอาไว้ แล้วทีนี้เป้าหมายของเราก็คือให้มันออกลูกแล้วเราก็ไปตามจับไอ้พวก baby หรือว่า baby frog นั่นแหละ แล้วก็ไปจับจับจับมานะครับ อะไรแบบนั้น การเข้าไปจับกบครั้งแรกนะครับ ถ้าเรายังไม่เคยจับเลยนะ เราเข้าไปเนี่ย ในช่วง late game ยังไงกบมันจะเต็มบึง 8 ตัวทุกบึงอยู่แล้ว แผนของเราก็คือเราจะจับกบ 4 ตัว แล้วเหลือเอาไว้ 4 ให้มันครบคู่นะครับ ก็คือตัวเมีย 2 ตัวผู้ 2 และทีนี้เราก็รอให้มันออกลูกหรือว่า baby อะ baby frog ออกมา 4 ตัวนะครับนั่นแหละเราก็คอยไล่จับแต่ baby frog ทีละ 4 ในแต่ละบึง เราต้องเหลือกบให้ครบคู่นะ คือเราจะเหลือ 4 ตัวโดยที่มันเป็นตัวผู้ 1 ตัวเมีย 3 ไม่ได้นะครับ ถ้ากบไม่ครบคู่เนี่ย มันจะทำให้กบหายไปเลยทั้งบึง เพราะฉะนั้นถ้าเราเหลือไว้ 4 ตัวก็คือผู้ 2 เมีย 2 นะครับ แล้วค่อยมาไล่จับ baby ทีละ 4 ละ 4 ละ 4 ทีนี้ถ้าเราทำตามแผนนี้แล้วเนี่ย เรามาดูเวลากันน่าจะเป็นสิ่งที่ทุกคนอยากรู้นะครับว่ามันนานขนาดไหนกว่าเราจะไปจับรอบใหม่ได้เนี่ย ซึ่งเวลาในคูมาแต่ละที่เนี่ยมันไม่เท่ากันนะครับ มันต้องนับแยกกัน ซึ่งมันจะเป็นตัวเลขแบบนี้นะ คูมาในทวีปรอบนอกผมเรียกว่า Outer Mar ก็แล้วกันนะครับ 12 นาที คูมาทวีปแห่งหมอกมิสมา 17 นาที คูมาแถวๆดาโกเลโอนะครับในเกาะลาน่าไอแลนด์ 10 นาทีน้อยสุด และใน Forgotten Mar นะครับ ที่อยู่ใกล้ๆปราสาทอิฟเซน 25 นาทีนะ ที่นี่นานสุด พอเรารู้ข้อมูลแบบนี้เรารู้สึกว่ามันง่ายขึ้นไหม หรือว่ามันง่ายเกินไปหรือเปล่า ตามแผนของเราก็คือเราจะจับ แล้วก็เหลือตัวผู้ตัวเมียไว้ 2 แล้วก็รอให้มันออกลูกที่มันเป็น baby อะเราก็มาไล่จับทีละ4ละ4ละ4ดูอย่างลาน่าไอแลนด์เนี่ย มัน 10 นาทีเองอะ มันหมายความว่าชั่วโมงหนึ่งอะเรามาจับที่นี่ได้ต้อง 6 รอบอะ แล้วถ้าเราจับ baby รอบละ4 6 4 24 ชั่วโมงหนึ่งเราได้จากลาน่าไอแลนด์ที่เดียว 24 ตัวแล้วนะ ไหนจะที่อื่นอีก แน่นอนว่าที่อื่นนะรอบมันอาจจะน้อยหน่อยเพราะว่าเวลามันนานแต่ว่าภาพรวมมันชั่วโมงหนึ่งอะ เราก็ได้จำนวนมากอยู่ดีอะ มันง่ายขนาดนั้นไหม ในเมื่อผมปูคำถามมาแบบนี้ก็น่าจะพอเดาได้นะครับว่า ไม่น่าจะง่ายขนาดนั้น เวลาถูกต้องนะครับ 12 17 10 แล้วก็ 25 เพียงแต่มันเป็นเวลาแค่1 cycle cycle คืออะไร cycle ก็คือรอบวงจรชีวิตของกบนะครับ ซึ่งมันจะไปเกี่ยวพันกับเลเวลของกบ กบจะมีเลเวลได้มากสุดถึง 15 เลเวลแบบนี้นะครับ เลเวล1ถึง4เนี่ยก็คือมันจะเป็น tadpole หรือว่าลูกน้ำ5ถึง9เนี่ยกบจะเริ่มเป็น baby หรือว่า baby frog แล้ว และเลเวล10ถึง15 กบถึงจะโตเต็มวัยนั่นเอง ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวลองมาคำนวณกันแบบว่าทดสอบดูว่า กบเลเวล15เนี่ยถ้าเราจับจากจุดที่ไวสุดอย่างเช่นลาน่าไอแลนด์ เทียบกับจุดที่นานสุดอย่างเช่น Forgotten Mar นะครับ มันจะนานขนาดไหนนะ ที่ Island Mare นะครับหรือว่าเกาะลาน่าไอแลนด์ cycle ละแค่ 10 นาที กบเลเวล15 ก็คูณ 15 เข้าไปจะเป็น 150 นาที ตีเป็นชั่วโมงก็ 2 ชั่วโมงครึ่ง ที่ Forgotten Mare นะครับ cycle ละ 25 นาที คูณกับเลเวลของกบ 15 ก็จะเป็น 375 ตีออกมาเป็นชั่วโมงก็จะได้ 6 ชั่วโมง 15 นาทีนั่นเอง กว่าเราจะกลับมาจับกบในจุดนี้ได้ใหม่นะ ดูแบบนี้แล้ว โลกช่างโหดร้ายกับเรา หรือเปล่าเนี่ย 6 ชั่วโมง 15 เลยเหรอ จริงๆแล้วโลกก็ไม่ได้โหดร้ายกับเราแบบนั้นนะครับ บางคนเห็นตัวเลข 6 ชั่วโมงกว่า โอ้โห เลิก ไม่จับมาละ <laughs> แต่ว่าแผนของเราเราบอกว่าเราจะจับกบที่เป็น adult แล้วก็เลเวล15 เต็ม maximum เลยหรือเปล่าล่ะ ก็ไม่ใช่นี่ เราจะจับอะไรก็ baby ไง มันแค่เลเวล5มันก็เป็น baby ได้แล้ว เพราะฉะนั้นน่ะ มันก็จะอยู่ที่แค่5 cycle นะครับ แต่ผมทดสอบดูแล้วนะว่า5 cycle ไม่พอ มันเหมือนว่าจะต้องมี cycle หนึ่งที่อาจจะเป็น cycle ช่วงผสมพันธุ์ด้วยละมั้ง เพราะฉะนั้นน่ะ จากการทดสอบนะครับ เราจะจับกบที่เป็น baby ตอน6 cycle นั่นเอง เอาแบบนี้ดีกว่า มาคำนวณกันให้รู้ดำรู้แดงไปเลยว่า การจะจับกบที่เป็น baby ตอน6 cycle มันจะใช้เวลาในคูมาแต่ละที่กี่ชั่วโมงกันแน่ เวลาคำนวณออกมาแล้วได้แบบนี้นะครับ จุดที่ไวที่สุดก็คือชั่วโมงหนึ่งใน Island Mare นะ ชั่วโมงหนึ่งจะกลับมาจับได้ใหม่นะครับ ที่ Outer Mare นานกว่าเดิมอีกนิดนึง ชั่วโมงกับ 12 ที่ Mist Mare นะครับทวีปแห่งหมอก 1 ชั่วโมง 42 นาที แล้วก็จุดที่นานสุดจะเป็น 2 ชั่วโมงครึ่งนะครับที่ Forgotten Mare จากเดิม 6 ชั่วโมง 15 นะ ก็ไวขึ้นเยอะเลยนะครับ ดูจากเวลาเนี่ย เทียบจากจุดที่นานสุดนะครับ 2 ชั่วโมงครึ่งเนี่ย ตามแผนของเราก็คือเราจะจับ baby มันที่ละ 4 ตัวใช่ไหม เพราะฉะนั้น เวลาผ่านไป 2 ชั่วโมงครึ่งเราจะได้กบ บวกมา 16 ตัวหรือเปล่า ไม่ใช่นะครับ ต้องได้มากกว่านั้น เพราะว่าดูดีๆ กว่าจะผ่านไป 2 ชั่วโมงครึ่งเนี่ย ไอที่ Island Mare มันจับได้ 2 รอบกว่าๆไปแล้วด้วยซ้ำไป ที่ Outer Mare ก็เหมือนกันนะครับ ก็ควรจะได้ประมาณ 2 รอบเป็นอย่างน้อยนะ กว่าจะ 2 ชั่วโมงครึ่ง เพราะฉะนั้นเนี่ย 2 ชั่วโมงครึ่งผ่านไปเนี่ย ถ้าเทียบจากจุดที่นานที่สุดอย่างเช่น Forgotten Mare นะครับ เราก็น่าจะได้กบ 24 ตัวเป็นอย่างต่ำนะ อ่ะ ดูมีกำลังใจขึ้นเยอะดีไหม จริงๆอ่ะเวลาสามารถเร็วกว่านี้ได้นะครับ เพราะว่าเราลืมไปหนึ่งสิ่ง สิ่งนั้นก็คือพระเอกของเรา Golden Frog ไง Golden Frog เนี่ย ในช่วงแรกๆที่ข้อมูลยังมีไม่มากนะครับ เกี่ยวกับการจับกบเนี่ย เขามีความเชื่อกันว่ามันทำให้ประชากรของกบมากขึ้น แต่จริงๆแล้วทุกคูมาจะมีกบได้แค่ 8 ตัวนะครับ ไม่ว่าจะมี Golden Frog หรือไม่ ตอนหลังก็มีข้อมูลใหม่บอกว่า Golden Frog มันช่วยทำให้เราจับกบได้ไวขึ้น มันก็แน่แหละ มี Golden Frog มันก็จับกบได้ไวขึ้นอยู่แล้วนะครับ เพียงแต่ว่ากระบวนการการทำงานของมันน่ะ ไม่ได้เกี่ยวกับเวลา การจับกบได้ไวขึ้นมันเป็นผลลัพธ์ที่มันเกิดขึ้น แต่ว่าการทำงานของมันจริงๆเนี่ย มันไปเปลี่ยน process cycle ของกบ ทำให้ cycle มันมีน้อยลง แล้วก็เลเวลที่ใช้ในการเจริญเติบโตน่ะ มันเปลี่ยนไปด้วย ถ้าเอาให้ถูกต้องจริงๆเลยนะครับ Golden Frog เนี่ยจะมี Quality หรือว่าคุณภาพของมันด้วย คุณภาพของ Golden Frog จะมีอยู่ทั้งหมด 3 แบบ แต่ละแบบมีโอกาสได้เท่ากันนะครับ ซึ่งมันก็จะมี High Quality Medium Quality แล้วก็ Low Quality แต่ไม่ว่าจะเป็น Quality ไหน มันก็ไปช่วยเร่ง หรือว่าไปช่วยลดวงจร cycle ของกบได้หมดเลย ซึ่งมันจะเป็นแบบนี้นะ หลักการการทำงานของมัน เราเอาแค่ Baby Frog ก็พอนะครับ เพราะว่าเราจะจับ Baby Frog เห็นไหมว่า High Quality มันแค่เลเวล1เอง Baby หรือว่า Baby Frog ก็เกิดมาแล้ว ไม่มีการเกิดของลูกน้ำเลยนะครับ คือกบเกิดมาปุ๊บ ก็กลายเป็น Baby แล้วก็จับได้เลย Medium Quality เนี่ย ก็เป็นเลเวล2เราก็สามารถจับได้นะ ถ้าเป็น Low Quality ก็คือเลเวล3นะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นน่ะ ก็เหมือนเดิมนะว่า ยังไงเราก็อาจจะต้องเผื่อ1 cycle ก็น่าจะเป็น cycle ของการผสมพันธุ์มั้งตอนที่ผมทดลองดูนะ มันต้องเผื่อบวก1อ่ะ อย่างเช่นทางซ้ายเห็นไหม เราจับ baby ที่เลเวล5ผมก็ยังต้องจับที่เลเวล6เลยนะ อย่างที่บอกว่าทดสอบเอาไว้แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นอ่ะมาดูกัน High Quality ก็รอ2 Cycle Medium Quality นะครับ เลเวล2ก็คือรอ3 Cycle แล้วก็ Low Quality Level 3ก็คือรอ4 Cycle นั่นเอง จากที่เคยรอ6 Cycle นะ ก็ช่วยลดลงไปได้เยอะเลยนะครับ ไม่ว่ายังไงทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ย การจะเกิดเหตุการณ์แบบนี้ได้เนี่ย ก็คือเราจะต้องไปจับกบ แล้วก็เหลือพ่อแม่ของมันเอาไว้ 2 คู่นะ เพื่อจะให้สืบพันธุ์ต่อ เพราะฉะนั้นอ่ะมาสรุปกันให้ชัดเจนอีกหนึ่งรอบแล้วกันนะครับว่า มันจะเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นบ้าง ถ้าเราจับกบทั้งหมดแล้วก็เหลือพ่อแม่ของมันไว้ 2 คู่เพื่อสืบพันธุ์ต่อไป ก็จะมีแบบนี้นะครับ ถ้าเราได้ Golden Frog ที่เป็น High Quality บึงนั้นจะรอ2 Cycle ถ้ามี Medium Quality นะครับ ก็รอ3 Cycle ถ้า Golden Frog เป็น Low Quality 4 Cycle แต่ถ้าบึงไหนไม่มี Golden Frog เลยก็รอ6 Cycle นั่นเอง เปรียบเทียบให้ชัดๆแบบว่าเป็นเวลาเลยดีกว่านะครับ ว่าบึงที่มี Golden Frog กับไม่มีเนี่ย มันจะแตกต่างกันมากน้อยขนาดไหน ยังไงเดี๋ยวผมจะขอโฟกัสไปที่ Island Mars กับ Forgotten นะครับ จุดที่ cycle ไวสุดกับนานสุด ดูซิว่ามันจะเป็นยังไง Island Mars ปกติรอชั่วโมงหนึ่งนะ กว่าจะเข้าไปจับได้ แต่พอมี Golden Frog เหลือแค่ 20 นาทีเท่านั้นเอง ก็เข้าไปจับได้แล้วนะครับ ถ้ามันเป็น High Quality นะ แต่ถ้าเป็น Low Quality เนี่ยก็เหลือ 40 นาที ดูเหมือน Golden Frog จะมีผลกับจุดที่แต่ละ cycle นานๆนะครับ อย่างเช่น Forgotten มา ปกติรอ 2 ชั่วโมงครึ่งนะ พอมี Golden Frog แบบ High เนี่ย ยุบลงไปฮวบเลยนะครับ เหลือ 50 นาทีนั่นเอง แต่ถ้ามันอาจจะ Low Quality สักหน่อย ก็เหลือ 1.40 นะ ทั้งนี้ทั้งนั้นน่ะเราก็อาจจะต้องเช็คนะครับว่า บึงไหนเนี่ยที่มี Golden Frog เราก็อาจจะต้อง mark เวลาแล้วก็เข้ามาเช็คบ่อยๆหน่อย เราก็ mark ไว้ว่าถ้าบึงนี้มี Golden Frog เราก็อาจจะเข้ามาเช็คตอน2 cycle 3 cycle หรือว่า4 cycle เราจะได้รู้นะว่ามันอยู่ใน Quality แบบไหนกันแน่ ยังไงก็หวังว่าเราจะได้ Golden Frog แบบ High Quality กันนะครับ มาดูวิธีการเช็คเพศ Golden Frog กัน จริงๆมันเป็น basic ง่ายๆนะ เหมือนที่ผมบอกเอาไว้ในข้างต้นนะครับว่ากบมันจะต้องอยู่ให้ครบคู่ มันอยู่เรียกว่าไม่ครบคู่ไม่ได้นะกบมันหายไป เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราทำนะครับ ถ้าเราเดินเข้าไปในบึงแล้วเจอ Golden Frog อยู่บึงไหนนะ เราก็จับกบบึงนั้นให้หมด โดยเหลือไว้แค่ 3 ตัวก็คือ Golden Frog กบเพศเมียและกบเพศผู้ มันก็เหลือ 3 ตัวแบบนี้ จากนั้นเราเดินออกมานอกคูมานะครับ แล้วก็ save ไว้ก่อนเพื่อความปลอดภัย จากนั้นเราเดินกลับเข้าไปใหม่ แล้วก็ไปจับกบสักเพศหนึ่งที่ไม่ใช่ Golden Frog นะ สมมุติว่าเราจับกบตัวผู้นะครับ ทีนี้มันก็จะเหลือแค่ Golden Frog กับตัวเมียอยู่ด้วยกัน 2 ตัว จากนั้นเราเดินออกมาจากคูมา ไม่ต้อง save นะ แล้วก็เดินกลับเข้าไปเลย ถ้าเราเดินกลับเข้าไปนะครับ กบ 2 ตัวยังอยู่ก็คือ Golden Frog กับตัวเมีย แสดงว่าไอ้ Golden Frog นั่นแหละ คือตัวผู้ เพราะว่าตัวผู้กับตัวเมียมันอยู่ด้วยกันได้ไง แต่ถ้าเราเดินเข้าไปแล้วกบมันหายไปหมดเลย แสดงว่า Golden Frog มันเป็นตัวเมีย แสดงว่ามันจะเหลือ Golden Frog ที่เป็นตัวเมียกับกบเพศเมียไว้นั่นน่ะ มันเป็นเพศเดียวกันอยู่ด้วยกันไม่ได้นะครับ มันก็จะหายไป นั่นก็คือการเช็คเพศของ Golden Frog แบบ basic ง่ายๆนะ ก็ใช้หลักการพื้นฐานนั่นเอง เดี๋ยวเรามาพูดถึงอุปสรรคกันด้วยนะครับ คือหลายคนอาจจะท้ออีกแล้ว มีอุปสรรคด้วยเหรอ คือมันไม่พูดก็ไม่ได้นะครับ เพราะว่าเราจะได้รู้วิธีในการแก้ไข อุปสรรคจะมีอยู่ด้วยกัน 3 แบบ แบบแรกนะครับ เรียกกันว่า mating fail คือการผสมพันธุ์ของกบล้มเหลว สมมุตินะครับว่าเราจับกบตามแผนนั่นแหละ ก็คือจับไป 4 ตัว แล้วก็เหลือพ่อแม่ของมันเอาไว้เนี่ย2คู่ให้ผสมพันธุ์กันเพื่อจะออกลูกในรอบต่อไป แล้วเราก็จะไปไล่จับ baby เหมือนเดิมนั่นแหละ ปรากฏว่าเราก็เหลือไว้ 4 ตัวเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ให้เวลามันผ่านไป6 cycle นะ สมมุติในกรณีไม่มี Golden Frog นะครับ พอผ่าน6 cycle แล้วเราก็ตั้งใจจะเข้าไปในคูมาเพื่อจะจับ baby 4 ตัวตามแผน แต่พอเข้าไปเนี่ยมี baby แค่ 2 ตัวเอง อีก 2 ตัวเป็นลูกน้ำ มันเกิดอะไรขึ้น ที่มันเป็นแบบนี้นะครับ เพราะว่าใน cycle ที่ผสมพันธุ์น่ะกบอาจจะผสมพันธุ์ล้มเหลว แล้วมันอาจจะไปผสมพันธุ์ใน cycle ต่อไปไง ซึ่งมันก็เลยทำให้โตไม่ทันยังเป็นลูกน้ำอยู่อะไรแบบนั้น จริงๆแล้วเราไม่ต้องเป็นห่วงไปนะครับ เราสามารถแก้ไขได้ ด้วยการที่ว่าเราจะเข้าไปจับกบในคูมาเนี่ย ก่อนเราจะเข้าไปเรา save ไว้ก่อน พอ save เสร็จปุ๊บเราค่อยเข้าไปนะครับ แล้วพอเราเดินเข้าไปเนี่ย ถ้ากบยังมีลูกน้ำอยู่ยังมี baby ไม่ครบ 4 ตัวเนี่ย เราก็โหลด save ใหม่เพื่อจะรีค่า RNG อะไรประมาณนั้นนะครับ สามารถแก้ไขได้ อันนี้ไม่ยากนะ ปัญหาต่อมาเนี่ย advance ขึ้นมาหน่อยนะครับ ก็คือ no golden frog หรือว่าไม่มี golden frog เลยแม้แต่บึงเดียวอ่ะ เราจะทำยังไงแบบนี้เราก็ช้าหรือเปล่า จริงๆแล้ว golden frog สามารถเกิดขึ้นมาใหม่ได้นะ ถ้าไม่มี golden frog เลยนะครับ เราจะทำแบบนี้นะ เราก็ทำเหมือนเดิมนั่นแหละ แล้วก็จับกบ 4 ตัว แล้วก็เหลือมันเอาไว้ 2 คู่ให้มันผสมพันธุ์กัน แล้วก็เกิดมาเป็นลูกที่เป็น baby ทีนี้เราก็มองว่าเราอยากจะให้ golden frog เกิดขึ้นมาในบึงไหน ถ้าผมอยากจะให้เกิดขึ้นมาใน Forgotten Mare นะครับ ผมก็จะจับ baby ในบึงอื่นให้หมด แล้วพอมาถึง Forgotten Mare เนี่ย ผมจะยังไม่จับ baby ก่อน แล้วก็รอให้มันโตเป็นในวัย adult อะในวัยโตเต็มวัยนะครับ ซึ่งมันจะมีโอกาส 50%ที่มันจะกลายเป็น Golden Frog ได้นะ ซึ่งถ้าเราเหลือ baby ไว้4ตัว ผมว่า 50% 4 ตัวมันก็น่าจะมีสักตัวแหละ ที่กลายเป็น Golden Frog นะครับ แต่ว่ามันก็หมายความว่าเราจะต้องรอกว่ามันจะโตเต็มวัยนะถึงเลเวล10 หมายความว่าเราจะต้องรอ 11 cycle เลยนะครับ กว่าเราจะได้ Golden Frog มานะ ก็ค่อนข้างลำบากนิดนึง แต่มันก็หมายความว่าเราสามารถย้าย Golden Frog ได้นะครับ ก็ทำด้วยวิธีเดิมนั่นแหละ สมมุติว่าเรามี Golden Frog ในบึงที่เราไม่อยากมีเนี่ย เราก็จับมันทิ้งไป แล้วก็ทำ process เดิมนะครับ ก็คืออยากให้มันอยู่บึงไหนเราก็อย่าเพิ่งจับ baby มัน แล้วก็รอให้มันโตเต็มวัยก่อน ซึ่งมันก็จะมีโอกาสที่จะกลายเป็น Golden Frog นะ แต่ก็อย่างที่บอกว่ามันก็ต้องรอถึง 11 cycle นะ ก็อาจจะ รันทดนิดนึงนะครับ หวังว่าจะมี Golden Frog สักหนึ่งตัวนะ คือมันจะมีได้แค่หนึ่งตัวอยู่แล้ว ก็หวังว่าจะมี Golden Frog นะครับ แล้วก็หวังว่ามันจะมีอยู่ในบึงที่เราต้องการกันแล้วกันนะครับ อุปสรรคอย่างสุดท้ายผมหวังว่ามันจะไม่เกิดขึ้นกับใครเลยนะครับ เพราะมันเป็นอุปสรรคที่ค่อนข้างจะทุเรศมาก แล้วก็แก้ไขไม่ได้ เรียกกันว่า Egg Slot Bug นะครับ มันเป็นบั๊กของเกม อธิบายให้สั้นๆ ง่ายๆ แล้วก็เข้าใจนะครับ ก็คือว่าอย่างที่บอกว่ากบในคูมามันจะมีทั้งหมด 8 ตัว ซึ่งแต่ละ 8 ตัวเนี่ยเกมมันก็จะมี Memory เอาไว้ 8 สล็อตนั่นแหละ ตัวหนึ่งก็อยู่สล็อต1 2 3 ไปถึง 8 อะไรแบบนี้ เพียงแต่ว่าบางครั้งสล็อตที่ 8 เนี่ยมันจะบั๊กก็คือเราเห็นกบในคูมามีทั้งหมด 8 ตัวก็จริงนะครับ แต่ตัวเกมมองเห็นแค่ว่ามันมีแค่ 7 ตัวที่ 8 ตัวเกมมองไม่เห็นนะ เพราะฉะนั้นเวลามันเหลือ 7 เนี่ย มันจะเกิดอะไรขึ้นก็คือกบมันไม่ครบคู่ไง พอกบไม่ครบคู่ มันก็อาจจะเกิดเหตุการณ์ที่กบหายไปหมดเลยทั้งบึง ก็เป็นได้นะ เราสามารถจับตัวที่มันอยู่ในสล็อตที่ 8 ที่บั๊กทิ้งไปได้ไหมทำได้นะครับ คือถ้าไอตัวที่มันบั๊กอยู่ในสล็อต8เนี่ยมันเป็น baby อะยังไงเราก็จะจับทุกครั้งที่เข้ามาอยู่แล้วตามแผนของเราอะมันก็ไม่มีปัญหา แต่ถ้าไอตัวพ่อแม่มันอยู่ในสล็อต8เนี่ยกบมันหายไปทั้งบึงเลยอะซึ่งเราก็ไม่รู้นะครับว่ากบตัวไหนมันอยู่ในสล็อตไหน มันไม่ได้เขียนบอกเอาไว้เนี่ยเรารู้แค่ว่ามันเป็นตัวเมียตัวผู้เป็น tadpole เป็น baby หรือว่าเป็น golden frog เราไม่รู้นะครับว่ามันอยู่ในสล็อต8หรือเปล่า อย่างที่บอกว่ามันแก้ไขไม่ได้ การ reset ค่า RNG ด้วยการ save ก่อนจะเข้ามาก็ไม่สามารถช่วยอะไรได้นะครับ ถ้าเราเจอก็คือเดี๋ยวเราจะเห็นเองอะว่ากบมันจะหายไปทั้งบึง ซึ่งหวังว่ามันจะไม่เกิดขึ้นกับใครอะนะครับอ่ะยังไงอันนี้ก็น่าจะเป็นข้อมูลโดยสรุปทั้งหมดนะครับ ลองแคปหน้าจอนี้เอาไปประกอบการเล่นจับกบก็ได้นะ ก็จับ 4 ตัวนะ เหลือตัวผู้ไว้ 2 ตัวเมียไว้ 2 นะครับ จากนั้นเราก็รอจับ baby รอบละ 4 ตัว อย่าลืม save ก่อนเข้าไปจับด้วย ส่วนรอนานแค่ไหนอ่ะก็ดูข้อมูลนะครับ Island มาเป็น 1 ชั่วโมงนะ Outer มา 1.12 Mist มา 1.42 นะครับ แล้วก็ที่ Forgotten มา 2.30 นั่นเอง ส่วนถ้ามี Golden Frog ในแต่ละ Quality ก็ดูเวลาด้านล่างได้นะครับ ก็ทำตามเนี้ยน่าจะสำเร็จได้ไม่ยากไม่เย็น ผมคิดว่าน่าจะครบถ้วนแล้วนะครับสำหรับ mechanic ต่างๆในการจับกบนะไม่ว่าจะเป็นกบมีกี่ชนิด เราจะจับกันด้วยวิธีไหนเวลามันคิดเป็นยังไงนะรวมถึง Golden Frog แล้วก็อาจจะมีอุปสรรคต่างๆที่เราต้องแก้ไข ใครลองไปทำแล้วได้ผลยังไงหรือว่ามีปัญหาตรงไหนนะครับติดตรงไหนก็คอมเมนต์เข้ามาถามได้นะยังไงเดี๋ยวผมจะทิ้ง paper อันนั้นเอาไว้ให้นะครับข้อมูลโดยละเอียดของการจับกบนะอาจจะซับซ้อนนิดนึงแต่ว่าเผื่อใครอยากจะไปอ่านแล้วก็ทำความเข้าใจจริงๆนะว่ามันเป็นยังไงกันแน่ ขอให้ทุกคนโชคดีกับการจับกบนะครับบ๊ายบาย